ใหญ่มาก ตู้ม
ในกุศลที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้
สวัสดีครับทุกคนไปออมสิน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนครับ
ตำบลปากแรดอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกซึ่งตอนนี้เราเพิ่งกำลังออกจากมหาวิทยาลัยของเรานู่นๆดูป้ายพอดีเลย บี
หิวแล้วครับ
ตอนนี้เป็นเวลา เกือบสองทุ่ม
ไม่เลยสามนาทีทั้งลูก
เรานัดกี่โมงมึงมาเรานัดหกโมง
หกโมง
นัดหกโมงเย็น
เวลา เวลากระเทยอ่ะ
เวลากระเทยไม่มีใครเป็นกระเทย ก็ เรานัดประมาณสิบกว่าคนอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ครึ่งหนึ่งด้วย
สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบข้างหลังอีก
กูไม่เห็นอะมึงเห็นเหรอ
เห็นนั่งกันเต็มเลย
โอเค วันนี้ก็นะครับก็มีหลากหลายเหตุการณ์เช่นเหตุการณ์อะไรบ้าง
เหตุการณ์ความวุ่นวายที่คณะวิทย์นะครับซึ่ง
ต้อง
ต้องไปถ้าไม่มาจะไม่รู้นะครับความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นแต่มันก็สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ต้องขอชื่นชมทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับ
สดๆวันนี้คณะวิทย์คือแบบเขาประกวดดาวเดือนแล้วกูก็ไปเป็นพิธีกรมาอย่างเงี้ยหลายงานมากดูหน้าดีไม่ได้ลบเลยก็คือมาถึงปุ๊บวางรองเท้าแล้วก็ขึ้นมาเลยจริงไหมครับพี่ยักษ์
จริงครับจริงครับรอเป็นสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไหนก็บอกให้มาเอออ่ะอ่ะยุดพูดยุดพูด
ผมเป็นคนผมเทไปแล้ว
<laughs> มอบซอง
จะไปแล้วไป
ฉันรับไว้
มอบ อ้าว
มึงเอาหมดเลยเหรอ
กูงงเลยมอบก่อน อ้าว
เฮ้ยจะจะกระโปงไข่แก้ว
เห็นเงียบๆสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อายุสิบสิบแปดมหกเนาะ
ปีน
ไปมึงไปพูดมาคุณเหนื่อยแล้ว
เออ
กูพูดมาทั้งวันแล้ว
ยังถ่ายก่อนโยเป้าถ่ายใช่ไหม
เออพูดอะไรจริง
ใช่เจอกันปักแรด
อ่ะเปิดกันมา
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่วัดปากแรดครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ตำบลปลักแรดนะครับและที่มองไปด้านหน้านี้นะครับที่มีการประดับประดาไฟอย่างสวยสดงดงามเลยนะครับก็คือ การจัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดปลักแรดนั่นเองครับดูด้านหน้านะครับบรรยากาศการมาเที่ยวงานวัดนะครับทำให้เรามานึกถึงบรรยากาศในวัยเด็กครับพี่เกตครับเวลาเราจะไปไหนแต่ก่อนเราจะรวมกลุ่มกันไปหลายๆคนนั่งทางรถกระบะไปในลักษณะแบบนี้ซึ่งทำให้เรานึกถึงบรรยากาศแต่ก่อนมากเลยครับ
ว่าอ้าวอีอาร์ตไม่เสร็จนะ
<laughs> อ้าวอีถ่ายนี่หว่าเสื้อสีส้มๆครับ
เฮลโล
สวัสดีครับ
มาดูศาลา
<laughs> อันนี้คือศาลาการประเรียนวัดปากแรดนะครับ
มาดูศาลาการประเรียนแบบดูในเพจที่บ้านกูแบบหลัง
ห้ามทำตัวออกสาวนะ คือกฎข้อห้ามของที่นี่
เออได้เลยไอ้เหี้ย
ใจนำเสนอให้น้องบีมดู
คุณแม่ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็ถึงที่บ้านของคุณเกตเกตแล้วนะครับ ที่บัตรตำบลปากแรดนะครับ สวัสดีครับ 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 วันนี้เขามีอะไรคุณแม่ มีลำวงไหม
นี่นาเรหน้าเหมือนแม่ไหม
อันนี้สวัสดีปีใหม่คุณแม่ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
หนูไว้กินกันดิ
เอา เอาเนี่ยมาให้แม่เพราะหนูกินกันมาบนรถแล้ว
ไปยกขาไปกินข้าว
ยกชาม
ขา
ยกให้ไม่ได้ ดูผลงาน
โอเค คุณแม่สองจานก็ได้ วันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณแม่กันดีกว่าค่ะทุกคน ว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรพวกเราทาน วันนี้คุณแม่ทำเมนูอะไรพวกเราทานครับ
นี่ดูดิกระทะเนี่ย
โอเคจังหวะมาเดินไปทานดีกว่า อันนี้คืออะไรเอ่ย ผัดกะหล่ำปีทุกคนน่ากินมาก เยอะจริงๆดิเกตนี่ว่าทำเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้าน เดี๋ยวห่อกลับไปกินดีกว่า เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงิน ช่วงปีใหม่ทุกคน หมดตังค์ไปกับค่าของขวัญเยอะมาก เราต้องเอาแบบทำอาศัยทำแบบนี้แหละกิน เราต้องไปก่อนไต้หวันเดี๋ยวคุณแม่เขาจะหมั่นไส้เอากระทะตบหน้าเรา อ่าทุกคน ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ตลาดสดของบ้านปากแรก
ตลาดสด
นะครับทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ทุกคน
โบสสี่สิบล้านตลาดสดกี่ล้านบาท
เหมือน
ถึงแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บริเวณงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดปากแรดแล้วนะครับทุกคน
อยากรถตู้เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตหนึ่งลูกตัดหวาย วันนี้ไม่มีลำวงเลยมีแต่ลิเก ถ้ามีลำวงเราก็จะจะไปลำวง Welcome to my country. งดงามมาก อันนี้คือเออเขาแจกอันนี้
หอหีบ เก้าสี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์กรุงเทพมหานครขยับรถหน่อยที่สามราชโย
เอา เขาทำไมต้องมีด้ายเข็มในการฝังลูกนิมิต บีมน่าจะรู้
เขาบอกว่าตามความเชื่อเนี่ยของคนพุทธเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาเขาจะให้เอาหาอะไรแบบแหลมๆพวกหนามหนามพืชหนามหนามส้มหนามอะไรพวกเนี้ยเขาอ่าเขามันเป็นกุศโลบายคือแทนสติปัญญา ก็คือเหมือนเหมือนให้เราแบบชาติชาติหน้าเราเกิดมาจะได้มีปัญญาหลักแหลมอะครับประมาณนี้
โอ้ยเป็นความรู้สึกอันนี้เลยแบบโบสถ์เก่าอ่ะตำแหน่งประตูโบสถ์ก็อยู่ตรงนี้แหละ แบบเวลาคนจะบวชเขาแบบตีประตู เขาบอกว่าให้เอาดอกไม้อ่ะไป อ้อมไปไหว้ตรงนู้นคนก็ถึงไม่มาตรงนี้กันไงมาดู ไปดูแรดนี่ไงออมสินหันมา ตำบลปักแรดเพราะว่าปักแรดนี่เป็นที่มาของคำว่าปักแรดเพราะว่าเมื่อก่อนอะที่เนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำปักปัก ก็เหมือนปักโควปักควายที่ควายนอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยสมมติตรงเนี้ยมันมีแรดเยอะปะแรดก็นอนอะไรอย่างเงี้ยไงเขาเลยเรียกปักแรด
อ่าเหมือน
เหมือนปักงัวปักควาย
ใช่มัน ตอนแถวบ้านเราก็จะคุ้นชินคำว่าปักงัวปักควายก็คือตรงที่มันเป็นโคลนมีลักษณะเป็นโคลนเขาเรียกว่าเป็นปลัก
แล้วทำไมเมื่อก่อนตรงนี้แรดเยอะ
ใช่ซึ่งมันไม่น่ามีแรดเยอะได้
เออใช่ไหมเพราะว่าแรดมันไม่น่าเยอะ
ความมหัศจรรย์อย่าง
เราก็เกิดไม่ทันเขา เดี๋ยวไปดูบนสะพานนี้ดีกว่าเขาทำจากไม้ไผ่นะครับเขาก็ตั้งใจทำดีนะไม่เชื่อไปดูรายละเอียดแบบเขาสามารถงอไม้ไผ่ได้หรือว่า อะไรต่างๆห้ามจับไฟนะครับ ห้ามจับต้นไม้ห้ามจับไฟ มุมนี้สวยมากเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้มันเห็นโบสถ์ทั้งหลังเลย ซึ่งตรงนี้จะเป็นมุมที่เห็นโบสถ์ทั้งหลังเลยเห็นไหมมันเห็นโบสถ์ทั้งหลัง
สวยงามมากนะครับบรรยากาศในยามค่ำคืนที่ถูกประดับประดาไฟอย่างวิจิตรงดงามเลยนะครับ
เป็นโบสถ์มาจากวัดอะไรนะ
จากต้นแบบนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
ในกรุงเทพ เหมือนจะใช่เพราะว่าเขาเคยเขาเคยโพสต์ว่าแบบต้นแบบวัดแบบวัดอะคือที่นั่นแหละ
ครับ
อันนี้ก็เป็นโบสถ์
ซึ่งเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลที่ห้านะครับ
อันนี้เป็นวัด
ปักแรด
ประจำรัชกาลที่
ปักแรด
แฟนใครไม่เห็นมีป้ายบอกไม่เดี๋ยวไม่เอาซะดอก เหมือนกันบ้างไหม ก็ถือว่ายังเป็นเนื้อคู่กันได้
พอยังแต่งหน้ามาเลยดู มาแต่ละนี่มันยังแต่งหน้าเขียนคิ้วมาสักเข้ม
แต่ง
ไม่มาคือพลาดนะโบสสี่สิบล้านนะเออ
ถูกต้อง
ซึ่งต่อไปเราจะไปที่วัดอะไรกันครับ
วัด
โพธิ์ทอง
วัดโพธิ์ทอง
ซึ่งจะเป็นทางผ่าน
เอ้ยเขามีให้เขามีให้พระเขาเลิกกี่โมงอ่ะเราเราอยากถ่ายรูปกับพี่ไฮ
ต้องรีบไป
เป็นคอนเทนต์
ใครคือไฮพาว
นะฮะเดี๋ยวเรา
นครสวรรค์จริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับพี่ไฮอาภาพรกันเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะถ่ายได้ถ่ายกับเขาไหม
ถ้าพอ
บอกว่า
ไว้เจอกันที่วัดโพธิ์ทองดีกว่า
ถูกต้องเดี๋ยวเรารีบไปนะครับ
ไปกันเลยไปดูไป
ทุกคนเสียงดีมาก เหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงเนี้ยเราจะเย็น ใช่ไหม เย็นเลยรู้สึกเย็นไหม
โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเรา อยู่กันที่วัดปากแรดเนาะปิดทองฝังลูกนิมิตเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่วัด อีกหนึ่งวัดคือคือวัดโพทองครับทุกคน รอติดตามนะครับว่าวัดโพทองเนี่ยจะสวยงามเหมือนวัดปากแรดหรือเปล่า เราไปกันเลยครับ
เรามาอยู่วัดที่สอง ปริงมินิมอลมาก น่ารักมากเขาบอกว่าข้างในมีแอร์ด้วยแต่เราไปดูกัน ไปเลยดีกว่านะครับ โอ้เย็นมากไต้หวัน น่ารักดีเนาะ เออสักเคกาเมจรูเปกสีก็เขาบอกให้บอกเทวดา คล้องด้วยคล้องด้วย หลวงปู่แขกอยู่วัดสุนทรประดิษฐ์บางระกำ
ที่เราผ่านมาที่เรากำลังจะผ่านไป
ถูกต้องเราเคยเจอ ท่านทีหนึ่งตอนแบบอายุตอนนั้นท่านอายุมากแล้วก่อนที่จะ เสียชีวิตประมาณหลายปีอะ Welcome to เชียงใหม่ เชียงใหม่
ทางวัดก็จะจัดนิทรรศการนะครับ เกี่ยวกับวัด
นี่มันมินิมอลมาก
เห็นไหมบอกแล้วคือกุฏิรับรอง กุฏิสงฆ์ห้องน้ำ เป็นวัดมินิมอลนะครับ
ออมสินอันนี้เรียกว่าอะไร
เรียกว่าโคม ทางภาคกลางเรียกว่าโคมแต่ภาคเหนือจะเรียกว่าตุง
มัน เออ ไม่ใช่ตุงธรรมดา
ตุง นี่
ทุกคน เราเหนื่อยแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเนื่องจากว่าวันนี้เราไปทั้งหมดเจ็ดสิบวัดนะครับกว่าจะมา
ซึ่ง เมื่อกี้ทุกคนเราได้ใช้พลังงานไปเยอะมาก
เห็นแม่ไฮไหม
เห็นไหม
เออ
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการที่เรามาร่วมทำกิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นการร่วมทริปบุญที่สนุกมากใช่ไหมครับพี่เกต
<laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วเจ้ใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้เหนื่อยไม่ไหว
สวัสดีปีใหม่กับทริปดีๆแบบนี้ซึ่งเราลงไว้กันประมาณสิบกว่าคนก็เหลืออยู่แค่นี้โอเคเดี๋ยวเราพบกันใหม่กับทริปหน้า ที่ไหน
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
พี่นะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย โฮโอโฮนานาย